กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสาธุชนทุกท่านด้วยความเคารพนะครับ พบกับ Ai Channel สัญจรประจำวันที่ 19 เมษายน 2559 วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ด้านหลังผมจะเป็นดอกคูณนะครับ เหลืองอร่าม กำแพงเพชรก็มีดอกคูณนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนระอุ วันนี้พี่น้องสาธุชนอาจจะมองเห็นหน้าผมไม่ชัด อันนี้เป็นความจงใจนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งผ่านการเศร้าเสียใจจนถึงขนาดน้ำตาไหลและเพิ่งวูบนะครับ ล้มหัวฟาดเลย เพราะเรื่องที่ผมคิดจะพูดเนี่ยมันบีบคั้นหัวใจ มันทรมานและมันเศร้ามาก ไม่คิดว่าในสังคมพุทธ สังคมของคนไทยที่เจริญแล้วเนี่ยจะกลั่นแกล้งทำร้ายกันมาได้ยาวนานขนาดนี้ ผมเพิ่งมาถึงบางอ้อเมื่อวันที่ 9 เมษาโดยเจ้าคุณเบอร์ลินนะครับ ท่านเป็นคนเฉลย ความรู้สึกมันก็เลยรู้สึกอัดอั้นตันใจ จนไม่อยากจะเอาหน้าซึ่งเศร้าหมองเนี่ยให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นหน้าผมนะครับ และก็จะขออนุญาตอ่านที่เจ้าคุณเบอร์ลินได้กล่าวไว้ในเพจ ให้กับพ่อแม่พี่น้องสาธุชนที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ หรือยังไม่เคยรับรู้เรื่องราวเนี่ย เผื่อท่านจะได้มาเปิดดู YouTube เห็นสิ่งที่ผมพูดในวันนี้ ท่านจะได้เข้าใจว่าทำไมเกิดอะไรมันมาจากไหนนะครับ ขออนุญาตอ่านนะครับ ผมอยากขอให้สังคมได้โปรดรู้ว่าคนพวกนั้นสร้างความเสื่อมเสียพระเกียรติสมเด็จพระสังฆราชมามากพอแล้ว เจ้าคุณบรินทร์พูดนะครับ ถึงขนาดใช้ห้องกระจกเป็นแหล่งต่อรอง เสนอลาภยศต่อพระมหานิกายมาแล้ว ซึ่งหลายต่อหลายรูปที่ดูมีสง่าราศีที่จะส่งเสริมฝ่ายธรรมยุทธ์ได้ ฝ่ายห้องกระจกก็จะดำเนินการติดต่อ ขอต่อรองโดยให้ญัตติใหม่แปลงเป็นธรรมยุทธ์ทันที ดูพฤติกรรมสิครับ ไม่เรียกว่าโคตรชั่ว จะให้เรียกว่าอะไรดี ใครเงียบก็เงียบไป แต่เจ้าคุณเบอร์ลินขอประกาศไว้เลย ผมไม่เงียบแน่นอน เป็นเรื่องมันเริ่มเรื่องก่อนผมด้วย นี่คือสิ่งที่เจ้าคุณเบอร์ลินได้พูดนะครับ และท่านพูดต่อบอกว่า กรณีนี้ผมอยากจะให้สังคมและศิษย์ธรรมกายทั่วโลกได้รู้ไว้อย่างว่า หากพระรูปที่ว่านั้นหากไม่ยอมเปลี่ยนก็จะมีชะตากรรมธัมมชโยหรือไม่ ผมชี้ให้แค่นี้และชี้ให้แล้ว ก็ไปคิดต่อยอดเอาเอง อย่ามาโลกสวยกันอยู่เลยครับ มาอยู่กับความจริงกันดีกว่า แล้วท่านก็พูดถึงหลวงอาพุทธอิสระนะครับ ผมจะไม่ขอพูดถึง ทีนี้ท่านพูดถึงหลวงพ่อธรรมชโยต่อ ท่านบอกว่าหันมาดูคุณสมบัติอย่างเจ้าคุณธรรมชโย อย่างท่านธรรมชโย จึงต้องตรงสเปคตามสูตรเพื่อให้แปลงนิกายครบถ้วน ผมจะเผยให้ก็ได้ว่าทำไมผมกว่า 30 ปี ที่ผมทราบเรื่องแบบนี้มาแล้ว และผมจึงนับถือคุณธรรมในใจของท่านธรรมชโย ที่ผมสัมผัสได้แบบตาเนื้อใจเนื้อของคนธรรมดา แบบผมนั้นคืออะไร ก็คือผมนับถือเรื่องใจแข็งของท่าน ก็เรื่องไม่แปลงนิกายของท่านนี้แหละครับ เรื่องนี้ผมก็ไม่ทราบว่าจะมีกี่คนที่รู้เรื่องนี้แต่วงในพระทำงานเขาทราบกันทั้งนั้น แม้แต่กลุ่มธรรมกายก็ตามหากยังไม่รู้ ก็พากันรู้ไว้ซะ แล้วเหล่าศิษย์ทั้งหลายจะได้รู้ว่า ฟังให้ดีนะครับ แล้วเหล่าศิษย์ทั้งหลายจะได้รู้ว่า อาจารย์ตนเองต้องต่อสู้มาหลายด้านอย่างไร แล้วท่านจะศรัทธาหลวงพ่อท่านมากขึ้น อย่ามามัวโลกสวยกันนักเลย เรื่องแบบนี้จริงหรือไม่ ก็ต้องไปถามเจ้าคุณแขก เจ้าคุณราช เจ้าคุณเทพกันเอาเอง เป็นอย่างที่เจ้าคุณเบอร์ลินว่าไหม นี่คือสิ่งที่เจ้าคุณเบอร์ลินท่านได้เขียน ผมเองเข้าวัดมา10 ปี เพิ่งรู้ว่าหลวงพ่อธรรมชโยถูกกลั่นแกล้งถูกใส่ร้าย จากผู้มีอิทธิพลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งใช้ชื่อว่าห้องกระจก ทำกันอย่างนี้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องทำกันมาอย่างยาวนาน มันทำให้ผมนึกต่อจิ๊กซอว์ได้ว่าเรื่องต่างๆที่ถาโถมมาเข้าใส่วัดพระธรรมกาย เข้าใส่หลวงพ่อธรรมชโย ทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใหญ่ ถาโถมมาอย่างไม่หยุดไม่จบไม่สิ้น ประหนึ่งซะว่าพระรูปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเป็น พระที่ไม่ดีได้ขนาดนี้ วันนี้ถึงบางอ้อแล้วครับว่ามันมีที่มาจากตรงนี้นี่เอง อยากจะขอถามผู้มีใจเป็นธรรม อยากจะขอถามวิญญูชน เมื่อท่านได้ยินเรื่องนี้ ท่านจะรู้สึกอย่างผมไหมครับว่า ความยุติธรรมยังมีอยู่ไหม ความเป็นธรรมยังมีอยู่หรือเปล่า ผมขอถามเพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีนะครับ